พี่หมูทักทายคุณผู้ชมได้นะ
อุ้ย <laughs> ยังไม่เริ่มไม่ใช่หรอ
นี่เราไลฟ์แล้ว
เริ่มแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
ที่มาหา
เดี๋ยวพิธีกรโอเคเนาะ
ฉากใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งสอง แต่นั่งห่างกันอยู่เนาะ
เออ เราเข้าให้มากกันมากกว่านี้ได้ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
หรือเรามันเซ็ตไว้
ได้ขยับหน่อยขยับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดคิดความเฉลี่ยได้ตั้งล้านกว่า เงินเดือนที่เจ็ดหมื่น นะ ที่เงินเดือนที่เจ็ดหมื่น ล้านกว่า บวกบวกสิบแปด โอ้โหแล้วก็ถึง แน่
ออกไม่ออกอ่ะ อืม
อะไรนะ
ไม่ออก
วันนี้เรามาเริ่มไลฟ์กันไวนิดนึงค่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้เลย ประชา
คุณผู้ชมชวนคุยหน่อย กินข้าวกันแล้วละครับ ยังไม่ได้ เอ่อ ก็ถือว่าทานแล้วเนาะฉันกินปลาท่องโกะไปเยอะเลยค่ะ กินไปประมาณยี่สิบบาท
ไม่ใช่คนสุดท้ายหรอกมันอาจจะมีอีกก็ได้แต่ทีนี้ว่า
น้องออฟจะไปงานโบสถ์อีกแล้วอะ
ช่วงนี้เราได้อเจ้าช่วยไงมันก็เลยง่าย
ทำไมน้องออฟไปทุกอาทิตย์เลย
แต่ถ้าอยู่ๆไปมันไม่มีละครอะไรพีคไม่มีอะไรพีคมันก็อาจจะ เออ
อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะจ๊ะ
ตอนนี้เราได้ละครเรื่องนี้ช่วย แต่ว่าไม่ไม่ไม่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ต่อไปอยู่ไปนะอย่างน้อยเราก็ได้ได้ได้สิบสี่เดือนอยู่ เราได้สิบสี่เดือนอยู่ตามกฎหมายใช้พฤษภา กฎหมายก็สิบสี่เดือนอยู่
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์เอก เอ๊ะ เมื่อวานคุณเอกสิทธิ์ได้เสื้อปะ
ไม่รู้ที่กฎหมายใหม่คืออย่างน้อยถ้าเราออกเราก็ถ้าเขาเอาเราออกเราได้สิบสี่เดือน
ใช่ ใช่
ได้แล้วเนาะ
ก็กฎหมายใหม่เขาบังคับ
ได้สิทำไมอะคะที่ทุก
จะใช้เดือน
อ่า
คนให้อะค่ะ
แล้วคุณเอกสิทธิ์มาไหม นี่ไงมาละ
หมายบังคับ
คุณเอกสิทธิ์ได้เสื้อนะคะ เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
กรณีที่เขาเขาจ้างออกไงอย่างน้อยเป็นบรรทัดฐานว่าอย่างน้อยเราก็ได้สิบสี่เดือน
เดี๋ยวเราติดต่อไปค่ะ
ฮะ
พอกัน
มึงอยู่กี่ปี
ถ้าคนทำอะไรมันนะ
มึงอยู่กี่ปี
แบบสิบห้าปี
คูณศูนย์จุดสองห้าไป กูคิดแล้วกูได้ประมาณสิบสิบห้าเดือนกว่า พวกเราได้สิบห้าเดือนพี่ป้อมได้สิบแปดเดือน พี่หยีได้ยี่สิบเดือนกับครึ่งหนึ่ง ยี่สิบยี่สิบจุดห้า แต่เขาบอกว่ารวมกันแล้ว